น่าเบื่อจริงเลยอะ Roblox ไม่มีเกมน่าเล่นอีกแล้วเนาะอืม เล่นเกมอะไรดีเนาะ อืม นี่เกมอะไรเนี่ย Guts and Blackpowder คือเกมแนวยิงซอมบี้ใน Roblox ถูกสร้างเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม โดยกลุ่มที่มีชื่อว่า Guts and Blackpowder โดยตัวเกมนี้นั้นคุณจะได้รับบทเป็นทหารในยุคสงครามของนโปเลียน ที่ว่าในครั้งนี้นั้นคุณไม่ได้ยิงคน แต่คุณต้องเอาชีวิตรอดจากกลุ่มผีดิบบ้าคลั่งที่พยายามจะกินเนื้อของคุณ คุณและเหล่าเพื่อนร่วมทีมคุณจะต้องร่วมมือกันฟันฟันฝ่าอันตรายต่างๆไปให้ได้ เพื่อจะไปถึงจุดมุ่งหมายและเอาชีวิตรอดไปให้ได้จากที่แห่งนี้ ในส่วน gameplay นั้น โดยที่เกม Guts and Blackpowder นั้นมีรูปแบบการเล่นที่ผมพูดได้เลยว่าแตกต่างจากเกมซอมบี้เกมอื่นๆทุกเกม เรียกได้ว่าไม่เคยมีเกมไหนใน Roblox ทำได้แบบนี้มาก่อน ผมพูดเลยนะกล้าพูดเลย Guts and Blackpowder เนี่ย มันเป็นเกมที่ซอมบี้เกมนี้ค่อนข้างโหดคือแค่ตัวเดียวก็ใช้เวลาฆ่าค่อนข้างนาน เอาจริงๆก็ไม่ขนาดหรอกแค่เอาปืนยิงมันก็ตายแล้วล่ะแต่ว่าซอมบี้น่ะมันมาเยอะถ้าเกิดว่าซอมบี้เนี่ยมันเข้าใกล้ถึงตัวคุณได้มันจะทำอยู่สองอย่างคือตบกับจับนะครับคือถ้ามันจับเนี่ยผู้รอดชีวิตจะต้องรอให้คนมาช่วยนะก็คือต้องรอให้เพื่อนมาช่วยเลยคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะถ้ามันจับด้านหน้าก็ดีไปเพราะคุณสามารถดิ้นออกได้แต่ถ้าเกิดมันจับด้านนั้นด้านหลังเนี่ยก็ จี จี ครับคือแบบ มันจะกัดคุณจากด้านหลังนะครับแล้วซอมบี้เกมเนี่ยมันสามารถจับได้มากกว่าหนึ่งตัวด้วย คือมันลุมจับคุณก็ได้ลุมลุมจับลุมแทะลุมดึงคือตายอ่ะเอาง่ายคือตายอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาช่วยคุณทันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เช่นเดียวกันครับคุณก็ต้องช่วยเพื่อนที่ถูกจับด้วยนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เน้นความสามัคคีโคตรๆถ้าเกิดว่าไม่สามัคคีเนี่ยคือเป็นไปแทบจะไม่ได้ที่ผ่านคือผมพูดเลยว่าเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวยังไงแม่งก็ไม่ผ่านแน่นอน หรือเปล่าวะ แต่ยังไงก็ตามคือเกมนี้เนี่ย มันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นยาก hardcore พอสมควรเลยนะผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ relax หรือว่าอยากจะเล่นอะไรสบายชิวๆนะ เกมนี้โคตรไม่เหมาะเลย โดยเกมเนี่ยมันมีอยู่หลายโหมดโดยในทุกๆโหมดนะครับคุณจะต้องเลือกเป็นทหารแต่ละคลาสนะครับซึ่งทหารแต่ละคลาสก็จะมีหน้าที่และความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยที่คลาสที่หนึ่งนะครับเป็นคลาสพื้นฐานเลยก็คือคลาส Infantry เป็นคลาสทหารราบนะที่มีดาบปลายปืน ครับเป็นปืนไรเฟิลนะครับติดดาบปลายปืนแล้วก็มี saber นะครับเป็นคลาสที่ค่อนข้างกึ่งๆกลางๆไม่ได้เก่งแต่ก็ไม่ได้โหด คือก็ไม่กากนะครับเป็นคลาสธรรมดาทั่วไปนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับหน้าที่ของคลาสนี้คือการยิงพวกซอมบี้ระเบิดนะครับหรือซอมบี้ตัวสำคัญสำคัญนะครับเนื่องจากว่าอาวุธของคลาสนี้เป็นอาวุธระยะไกลที่มีประสิทธิภาพที่สุดในบรรดาคลาสทั้งหมดเลย คลาสที่สอง Officer โดยที่ Officer นะครับเป็นคลาสที่มีอาวุธพื้นฐานเป็นดาบ saber แล้วก็ปืนพกครับปืนพกแบบธรรมดาเลยครับ ซึ่งคลาสนี้นะครับจะมีความสามารถพิเศษตรงที่ถ้าเกิดว่าฆ่าซอมบี้ไปได้ระยะหนึ่งจนหลอดชาร์จเต็มนะครับคลาสนี้นะครับจะทำการกดชาร์จได้ด้วยการกด Q นะครับและในระหว่างที่ถือดาบนะครับจะทำการ buff เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดรวมถึงตัวเองนะครับให้วิ่งไวยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงมันสามารถ buff อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถเปลี่ยนท่าทางการถืออาวุธบางอย่างของเอาบางอาวุธได้นะครับให้เป็นแบบพุ่งเสียบพุ่งเสียบอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นคลาสที่เอาไว้สำหรับเคลียร์พวกซอมบี้เป็นฝูงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ คลาสต่อมา Seaman คลาส Seaman นะเป็นคลาสที่มีอาวุธพื้นฐานนะเป็นปืนลูกซองในยุคสมัยนั้นนะครับหรือว่า Water Bomb นะครับไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะแล้วก็อาวุธรองก็เป็นดาบ saber เหมือนกันนะครับแต่ว่าคลาสนี้ครับปืนของคลาสนี้เป็นปืนที่ยิงกระจายครับเป็นลูกซองกันแหละลูกซองสมัยอดีตนะครับแต่ว่ามัน reload นานมากนะครับแต่มันก็สามารถเคลียร์ซอมบี้เป็นฝูงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับคลาส Seaman คลาสต่อมานะครับ Musician นะครับหรือว่าคลาสนักดนตรีนะครับเป็นคลาสที่มีอาวุธพื้นฐานนะครับเป็นดาบ saber นะครับกับมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือขลุ่ยซึ่งไอ้ขลุ่ยเนี่ยนะครับมันสามารถเป่าแล้วก็จะสามารถ buff การ reload กระสุนของเพื่อนร่วมทีมได้ ด้วยความที่อาวุธในเกมนี้มันเป็นปืนคาบศิลาซึ่งมัน reload นานเหี้ยๆเลย การที่มี Musician ครับจะสามารถช่วย buff การ reload ให้เร็วได้ยิ่งขึ้น ผมก็ไม่รู้กันว่าทำไมสงสัยทหารมันสนุกมั้งแบบฟังเพลงแบบลื่นลมดีอะเออ reload กระสุนไวดีกว่าเราเออ แปลกดีเว้ย แล้วก็คลาสต่อมาครับก็คือคลาส Sapper นะครับ Sapper นะครับเป็นคลาสสายก่อสร้างนะครับซึ่งมีอาวุธพื้นฐานเป็นขวานยักษ์นะครับแล้วก็มีค้อนนะครับซึ่งค้อนนะครับสามารถสร้างอุปกรณ์ต่างๆได้นะเป็นแบบสร้างฐานเอาไปป้องกันซอมบี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเอ่อ barricade นะครับเป็นหนามหรือว่าเป็น เอ่อหนามพื้นนะครับหนามไม้กับหนามพื้นนะซึ่งหนามพื้นนะครับสามารถ slow พวกซอมบี้ได้นะครับ barricade ก็สามารถกันได้ รวมถึงเอ่อไอ้หนามที่มันเป็นหนามไม้ครับสามารถทิ่มซอมบี้ทำ damage กับซอมบี้ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแต่ละคลาสของเกมนี้นะครับ แล้วก็ในตัวเกมนั้นยังมีคลาสพิเศษอีกสองคลาสนะครับก็คือคลาสของ Surgeon หรือว่าหมอสนามนะครับหมอแพทย์สนามนะครับคลาสนี้นะครับสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้นะครับอาวุธพื้นฐานก็เป็นดาบ saber เหมือนกันนะครับแล้วก็มี อุปกรณ์รักษานะครับซึ่งอุปกรณ์รักษานะครับเมื่อทำการ heal เป็นระยะหนึ่งใส่เพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับมันจะหมดครับวิธีที่จะสามารถ recharge ได้ก็คือต้องฆ่าซอมบี้แล้วก็เก็บอุปกรณ์จากซอมบี้ครับ ไอ้ขาวๆที่ตกพื้นนั่นแหละครับอุปกรณ์ที่เราต้องเก็บมาใช้ในการ heal เพื่อนครับนอกจากนี้คลาสนี้ครับยังมีอุปกรณ์กล่อง bandage ครับที่สามารถวางไปได้นะครับเมื่อวางไปแล้วครับเพื่อนร่วมทีมสามารถมาเก็บไปแล้วก็ heal ได้ก็คือ ในบางกรณีเนี่ยหมอมันไม่สามารถไป heal ได้เนื่องจากว่าซอมบี้เยอะเกินครับก็อาจจะให้เพื่อนนะครับใช้ bandage heal ตัวเองแทนไปก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีคลาสพิเศษมากๆอีกคลาสหนึ่งนะครับก็คือคลาสของ Chaplain นะครับหรือว่าคลาสบาทหลวงนะครับซึ่งคลาสบาทหลวงนะครับจะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องทำเหรียญตาตามเงื่อนไขของมันก่อนนะครับคุณจะปลดล็อกคลาสนี้มาเล่นได้นะครับ โดยคลาสนี้นะครับจะมีอาวุธพื้นฐานเป็นเอ่อ อะไรวะ ริมมั้ง ไม่รู้สิ ซึ่งไอ้ริมเนี่ย damage มันเบามากๆนะครับ คือแบบระยะสั้น damage เบานะครับ ดูมันจะไม่มีข้อดีนะครับ ข้อดีของคลาสนี้จริงๆนะครับ ก็คือ มันสามารถไล่ซอมบี้ได้ด้วยไม้กางเขนครับ ใช่ครับ ซอมบี้เกมนี้ไม่กลัวไม้กางเขน ถ้าเกิดว่าคุณยืน เอ่อนำไม้กางเขนครับไปโชว์ใส่พวกซอมบี้ครับ ซอมบี้จะถอยห่างจากคุณครับ เป็นความสามารถนะครับ แต่ไม้กางเขนก็สามารถหมดได้ เมื่อหมดแล้วต้องรอรี cooldown ครับ นอกจากนี้นะครับในเกมนี้มันยังสามารถติดเชื้อได้ ซึ่งไอ้คลาสไอ้นักบวชนะมันสามารถรักษาการติดเชื้อได้ครับ ด้วยการอวยพรให้พรแด่พระเจ้ากับเหล่าทหารที่ติดเชื้อครับ ทหารเหล่านั้นก็จะไม่ติดเชื้อครับ แปลกด้วยเว้ย ปกติซอมบี้ส่วนมากก็เป็นแบบไวรัส แต่เกมนี้แม่ง เป็นเหมือนผีมากกว่า ซึ่งโหมดแรกครับที่ผมจะพูดถึงก็คือโหมด Objective Objective เนี่ยคือมันจะเป็นเรื่องราวที่ว่าตัวของเราที่เป็นกลุ่มทหารครับกับของเพื่อนของเรานะครับติดอยู่ในเมืองต้องหาวิธีฝ่าดงซอมบี้ออกมาให้ได้ครับ โดยในโหมด Objective เนี่ยก็จะมีแต่ละด่านในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีรูปแบบภารกิจที่แตกต่างกันไป แต่โดยส่วนมากแล้วเป้าหมายคือเหมือนกันก็คือต้องหนีมาให้ได้นะครับ โดยที่ด่านที่หนึ่งนะครับหรือว่า Objective ที่หนึ่งนะครับก็คือด่าน Modo Fortress นะครับโดยในด่านนี้นะครับจะเป็นด่านหิมะนะครับซึ่งเหล่าผู้รอดชีวิตนะครับจะต้องเริ่มจากการไปหากระสุนปืนใหญ่นะครับมายิงให้กรงแตกหลังจากที่กรงแตกปุ๊บกูก็ต้องเอาขั้วนะครับไปขุด ทางหิมะเพื่อเป็นเส้นทางแล้วก็ออกไปจากที่นั่นนะครับซึ่งต้องระวังเรื่องความหนาวด้วยเพราะคุณสามารถหนาวตายได้เหมือนกันนะครับต้องคอยไปพักในบ้านนะครับ หลังจากระยะหนึ่งแล้วนะครับคุณจะได้เดินมาในโบสถ์นะครับต้องสั่นระฆังเพื่อทำการเรียกเรือนะครับเป็นเหมือนแบบ เรียกเรือนะครับขอความช่วยเหลือนะครับหลังจากนั้นนะครับต้องคอยสู้กับฝูงซอมบี้ที่พุ่งเข้ามาหาเรานะครับ หลังจากที่สั่นระฆังเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องเดินทางไปต่อที่ท่าเรือนะครับเมื่อถึงท่าเรือแล้วนะครับเราจะต้อง ไป เอ่อเปิดสัญญาณไฟนะครับเพื่อให้เรือมารับเราซึ่งในระหว่างนั้นนะครับฝูงซอมบี้จะมองเห็นสัญญาณไฟของเราและจะมาหาจึงเกิดการเป็นฉากต่อสู้ที่เราจะต้องสู้กับฝูงซอมบี้ทั้งเมืองนะครับ ซึ่งก็ จนกว่าเรือจะมารับเรานะครับเราถึงจะสามารถหนีไปได้นั่นเอง โดยที่ map ที่สอง Light สิบครับเป็นด่านที่เรานะครับจะต้องเดินออกมาจากโบสถ์นะครับที่เราซ่อนตัวอยู่นะครับหลังจากนั้นก็เดินทางไปเรื่อยๆนำรถเทคเข็นนะครับที่มีถัง น้ำมันนะครับและนำมาจุดไฟให้ระเบิดเพื่อเป็นการเปิดทางนะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นก็จะมีเหล่าซอมบี้มาคอยกวนเรานะครับก่อนที่เรานะครับจะไปถึงจุดมุ่งหมายนะครับเราต้องทำการสั่นระฆังนะครับเพื่อให้คนมาช่วยอีกแล้วนะครับ เราก็ต้องสู้กับฝูงซอมบี้มากมายเต็มไปหมดในรอบนี้นะครับเนื่องจากซอมบี้ได้ยินเสียงระฆังนะครับซึ่งในระหว่างนั้นนะครับจะมีคนเดินมาหาเรานะครับก็คือเจคอบ ซึ่งเจคอบนะครับเขาจะทำการระเบิดเส้นทางให้กับเรานะครับ เราก็ต้องหนีไปในระหว่างนั้นนะครับถามว่าทำไมเขาไม่เคลื่องเคลื่องไฟเอานะแทนที่จะเดินไปจุดใกล้ๆครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมที่แน่คือแม่งโคตรพระเอกเลยหลังจากที่เจคอบระเบิดเส้นทางให้เราแล้วนะครับเราก็ต้องวิ่งฝ่าดงซอมบี้ไปจนกว่าจะถึงสะพานและข้ามไปได้นะครับเพราะไม่งั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราข้ามทันนะครับสะพานแม่งระเบิดตายหาเลยนะครับ โดยด่านต่อมานะครับก็คือคาตาคอปนะครับปารีสนะครับหรือว่าสุสานใต้ปารีสโดยทหารนะครับของฝรั่งเศสนะครับติดอยู่ใต้ดินนะครับแล้วเราต้องหาวิธีออกมาให้ได้นะครับด้วยการฝ่าฝูงซอมบี้ที่อยู่ใต้ดินนะครับในสุสานนั้นแห่งนั้นนะครับ หลังจากที่ออกมาได้ปุ๊บ เราก็ต้องทำการ ไปคุยกับเอ่อหัวหน้าทหารนะครับที่ชื่อว่าจีนนะครับโดยจีนนะครับจะพูดถึงการอพยพผู้คนนะครับ หลังจากที่เราคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ต้องหน้าที่ของเรานะครับคือการถ่วงเวลาจนกว่ารถม้านะครับที่อพยพชาวเมืองนะครับจะหนีออกไปได้นะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นนะครับฝูงซอมบี้ระดับมหาศาลล้านแปดครับก็คือแม่งมาทั้งเมืองอะทั้งเมืองปารีสอะมาหมดเลยครับเราก็ต้องยื้อสู้กับพวกมันให้ได้นะครับยิงกระหน่ำทุกอย่างที่เรามีนะทั้งปืนใหญ่ด้านหลังทั้งกระสุนนะครับทุกอย่างจึงเกิดการเป็นฉากต่อสู้สุด epic อลังการเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ถ่วงไปได้ระยะหนึ่งนะครับจีนนะครับจะนำเรือมารับเราครับเป็นเรือที่อยู่ด้านใต้นะครับโดยให้ ใครก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้ชื่อของเขานะครับมาทำการพายเรือมารับเราครับหน้าที่ของเราก็คือต้องกระโดดลงไปในฟางให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรากระโดดพลาดขาหัก ใช่ครับขาหักซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหี้ยพอสมควรเลยนะครับหลังจากนั้นเราจึงจะสามารถหนีรอดออกจากสถานที่แห่งนั้นมาได้นั่นเอง ในส่วนของด่านต่อมาครับซานเซบาสเตียนครับเราจะต้องออกจากป้อมปราการแล้วก็หาทางหนีออกจากเมืองทั้งเมืองให้ได้นะครับ ซึ่งในระหว่างนี้ก็มีฝูงซอมบี้มากมายเหมือนเดิมครับมาคอยขัดขวางเรานะครับ ซึ่งในระหว่างทางนะครับเราก็ต้องไม่ว่าจะเป็นทั้งจุดไฟเอาแผ่นไม้ไปวางรองหนามเพื่อเดินผ่านไป แล้วก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่คุณต้องทำภารกิจนานพอสมควรก็คือคุณต้องเอาถังที่อยู่ด้านล่างมาระเบิดเส้นทางในระหว่างนั้นจะมีซอมบี้ที่เกิดมาจากบ้านนะครับ เกิดมารัวเลยนะครับมาไล่ฆ่าเรานะครับเราก็ต้องกลุ่มนึงก็ต้องยื้ออีกกลุ่มนึงก็ต้องทำภารกิจไปนะครับ ซึ่ง เราหลังจากที่เราระเบิดเส้นทางได้ปุ๊บนะครับเราก็ต้องไปเอาฟางนะครับขึ้นมาอีกทีครับผมไม่รู้เหมือนกันทำไมแม่ไม่เอาเพิ่มพร้อมกันเลยครับก็คือถ้าเกิดว่า เราไปเอาฟางมาได้ปุ๊บเราก็ทำการวางมันลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องรีบเดินไปนะครับโดดใส่ฟางนะครับแล้วต้องสู้กับฝูงซอมบี้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง ทางกำแพงเมืองนะครับหลังจากที่ถึงกำแพงเมืองปุ๊บนะครับ เราก็จะพบกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็คือแบรี่นะครับแบรี่จะบอกว่าเขาเห็นแพลตฟอร์มอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถไปได้เนื่องจากว่ามันสูงเกินไปนะครับ คือถ้าโดดไปคุณขาหักแน่นอนครับแบรี่จะทำการดึงแพลตฟอร์มนั้นขึ้นมาให้นะผ่านลิฟต์ครับเป็นลิฟต์ขนของนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องถ่วงเวลาสู้ซอมบี้จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นนะครับแบรี่เมื่อแบรี่นะครับดึง ลิฟต์ขึ้นมาสำเร็จจนได้นะครับเราก็ต้องขึ้นไปบนลิฟต์แห่งนั้นนะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นจะเกิดภาพโศกนาฏกรรมสุดโหดร้ายเกิดขึ้นที่เรียกว่าเป็นภาพที่โหดที่สุดประจำเกมเลยนะครับคือมันก็ไปถึงขั้นพวก Mortal Kombat หรือว่าหนังซอหรอกมันก็แบบ สะเทือนใจอะนะก็คือแบรี่ครับจะถูกซอมบี้สามตัวนะครับรุมกินทั้งเป็นนะครับ ซึ่งไอ้สองตัวจะรุมกัดนะแบรี่ครับจนสิ้นใจครับหลังจากนั้นตัวที่สามนะครับจะเดินมาพร้อมกับถังระเบิดแล้วก็ตูม ไถนะครับกลายเป็นว่าแบรี่ตายนะครับไม่มีคนนะครับดึงลิฟต์ลงให้กับเขานะครับก็คือไม่มีคนดึงลิฟต์ลงให้กับเรานะครับกลายเป็นว่าในด่านนี้ครับเราต้องเสียสละคนคนหนึ่งนะครับไปดึงลิฟต์นะครับให้ลิฟต์มันลงไปนะครับ ซึ่งหลังจากที่ลิฟต์ลงมาได้แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะจบนะครับเราต้องสู้ซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างอีกนะครับจนกว่าเรือใหญ่นะครับเรือใหญ่นะครับจะมารับเรานะครับซึ่งเรือใหญ่นะครับจะส่งเรือพายขนาดเล็กนะครับมารับเรานะครับในระหว่างนั้นเราก็ต้องยื้อกับซอมบี้ไว้นะครับจนกว่าเราจะสามารถผ่านไปได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของด่านต่อมานะครับคอปนะครับซึ่งเป็นด่านที่เรานะครับจะอยู่ท่ามกลางน้ำแข็งอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นด่านหิมะนะครับ เราจะต้องรวบรวมทรัพยากรนะครับและนำไปใส่ที่รถเราได้ทำการเข็นมันไปนะครับจนกว่าจะถึงป้อมปราการขนาดใหญ่ที่อยู่ ที่ท่ามกลางน้ำแข็งนะครับซึ่งเมื่อเราเข็นไปสักพักหนึ่งนะครับเราจะพบว่าเส้นทางมันติดครับต้องใช้ระเบิดนะ ไม่ไม่สิก็แค่พังลงนะครับต้องใช้ ต้องทำการใช้ไม้ดันพังลงมานะครับจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาถึงเส้นทางหนึ่งซึ่งมันติดอีกแล้วนะครับ ในรอบนี้เราต้อง reload ปืนใหญ่นะครับทำการยิงมันนะครับเพื่อให้มันเปิดทางให้กับเรานะครับในระหว่างนั้นก็มีฝูงซอมบี้นับร้อยนะครับวิ่งมาหาเรานะครับเราต้องสู้กับพวกมันนะครับ เมื่อเปิดเส้นทางได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราต้องเข็นไปนะครับข้ามสะพานไปจนกว่าจะถึงปราสาทนะครับขนาดใหญ่ในแห่งนี้นะครับผมไม่รู้กันว่าเป็นปราสาทหรือป้อมปราการนะแต่ว่าเมื่อเราเข้าไปแห่งนั้นได้ปุ๊บนะครับเราก็ได้ค้นพบกับคนที่อยู่ด้านบนสุดในที่แห่งนั้นก็คือ เป็นหัวหน้าของที่นี่ผมจำชื่อเขาไม่ได้เป็นเซอร์อะไรสักอย่างซึ่งมีตัวตนอยู่จริงนะครับเป็นของคนรัสเซียนะครับ แต่ว่าเขานะครับติดเชื้อซอมบี้แล้วนะครับและที่สำคัญคือเขานะครับกำลังจะกลายร่างนะครับ เขานะครับได้ให้มอบกุญแจกับพวกเรานะครับ และภารกิจของเราก็คือลงไปด้านล่างเปิดประตูและสู้กับฝูงซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างแห่งนั้นนะครับซึ่งเป็นฝูงซอมบี้นักโทษนะครับที่ถูกขังไว้ที่แห่งนั้นนะครับ ซึ่งมันจึงเกิดการเป็นฉากต่อสู้สุดอลังการเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เออแล้วก็อีกอย่างนะครับไอคนที่ติดเชื้อด้านบนนะครับก็คือกลายร่างไปภายหลังนะครับเราก็ต้องฆ่าเขาเหมือนเดิมนะ ซึ่งหลังจากนั้นนะหลังจากที่เราสามารถฆ่าซอมบี้ทั้งฝูงได้จนหมดครับภายใต้ดินแห่งนั้นนะครับเราจะสามารถดึงธงมาและเป็นอันจบในที่แห่งนั้นนะครับก็คือเหมือนเราได้ชัยชนะจากความตายมาแล้วนั่นเองนะครับ ในด่าน Objective สุดท้ายของตัวเกมในตอนนี้เท่าที่มีนะครับก็คือด่านโคเปนเฮเกนนะครับในด่านนี้นะครับเราจะต้องเดินทางไป ที่ต่างๆนะครับก็คือเดินทางออกจากเมืองโคเปนเฮเกนนะครับผมไม่รู้ว่าใช่ชื่อจริงหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะชื่อนี้นะครับ โดยที่เรานะครับ จะต้อง เออทำการเปิดเส้นทางนะครับโดยครั้งนี้มันถูกไฟไหม้เราต้องไปทำถังน้ำนะมาแล้วก็ลาดเส้นทางซึ่งในระหว่างที่ทำนะครับซอมบี้ก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะคือจู่ๆมันก็มาเลยครับเราต้องสู้ฝูงซอมบี้พวกนี้ให้ได้นะครับ และหลังจากที่เราเปิดเส้นทางได้แล้วนะครับเราก็ต้องเดินทางไปเรื่อยๆนะครับกระโดดข้ามสะพานนะครับรวมถึง ไปที่เรือนะเพื่อทำการหลบหนีจากเมืองนะครับแต่ว่าในครั้งนี้มันไม่ง่ายกับครั้งก่อนและเป็นครั้งที่แปลกที่สุดนะครับก็คือเราต้องสู้กับกลุ่มกองกำลังทหาร ของอังกฤษด้วยนะครับซึ่งอังกฤษแม่งยกเรือมาทั้งลำเลยครับคือแบบ มึงจะฆ่าพวกกูให้ได้เอาง่ายๆนะครับเราก็ต้องยิงตอบโต้สู้กับมันโดยใช้ปืนใหญ่ของเรือเล็กของเรานะครับแต่ว่าในขณะนั้นนะครับมันก็มีซอมบี้ที่ไม่รู้แม่งมาจากไหนนะครับว่ายน้ำขึ้นมาบนเรือของเรานะครับ คือผมไม่รู้ว่าน้ำในที่แห่งนี้มันตื้นหรือว่ายังไงนะแต่ซอมบี้มันสามารถโผล่มาได้นะครับก็คือปีนเรือเราขึ้นมากลายเป็นว่าเราจะต้องสู้กับซอมบี้แล้วก็สู้กับคนเป็นในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรายิงเรือของพวกอังกฤษแตกได้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถได้รับชัยชนะแล้วก็คือรอดชีวิตมาได้แล้วนั่นเองนะครับก็คือพายเรือหนีออกไปได้นะครับ โดยที่ในตัวเกมก็ยังเหลืออีกสองโหมดนะครับที่เป็นโหมดที่เราสามารถเล่นได้นะครับก็คือโหมดที่หนึ่งนะครับ Endless เป็นโหมดที่ซอมบี้จะโผล่มาเป็น wave wave ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับก็คือมันยิ่ง wave สูงซอมบี้ยิ่งโผล่มาเยอะขึ้นเรื่อยและซอมบี้ก็ยิ่งทนทานแล้วเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็แค่ต้องเล่นผ่านไปเรื่อยๆครับเป็นเหมือนการเก็บสถิติประมาณนี้นะครับ ในโหมดต่อมานะโหมดที่สาม Hold Out เป็นโหมดที่ในด่านของโหมดนะครับจะตั้งอยู่ที่เอ่อบาเลซิน่านะครับซึ่งเรานะครับจะต้องสร้างสะพานไปจนถึงกว่าจะถึงจุดสุดขอบของอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีหิมะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะด้านนอกนานเกินไปนะครับเราจะหนาวนะครับโดยในระหว่างนั้นนะครับก็จะมีรถม้าของพวกเรานะครับของทหารของฝั่งเรานะครับ เอาพวกทรัพยากรมาให้ซึ่งก็เป็นไม้นะครับเราต้องต่อท่อนไม้จนกว่าจะไปถึงอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะครับในระหว่างนี้จะมีฝูงซอมบี้โผล่มาเรื่อยๆครับและเราก็ต้องสู้กับความหนาวด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้านนอกมากเกินไปเราก็จะหนาวนะครับต้องเข้าไปด้านในบ้านนะเพื่อให้ความอุ่นกับร่างกายนะครับ เมื่อไปถึงเมื่อทำการซ่อมสะพานเสร็จเรียบร้อยนะครับสร้างสะพานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราจะต้องวิ่งผ่านสะพานแห่งนั้นนะครับพร้อมกับรถม้าของเรานะครับไปที่รถม้าให้ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราถึงรถม้าได้แล้วนะครับก็จะเป็นอนุเป็นว่าเราเป็นผู้รอดชีวิตแล้วนั่นเองนะครับ แต่บอกตามตรงเลยโหมดนี้แม่งโคตรยากอะผมเคยเล่นผ่านแค่รอบเดียวเองนะและคือรอบที่ผมเล่นผ่านเนี่ยผมไม่รอดด้วยซ้ำนะ ผมตายอะแค่เพื่อนผมรอดเฉย อ๋อนอกจากนี้ตัวเกมยังมีรูปแบบการเสริมแกร่งให้กับตัวละครได้นะครับก็คือเราไปสามารถซื้ออาวุธของแต่ละคลาสได้แต่ละคลาสก็จะมีอาวุธที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งจะสามารถช่วยเสริมความแข็งแกร่งแล้วก็มีรูปแบบ gameplay การเล่นที่แตกต่างกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครคิดไม่ออกว่ามันเป็นยังไงมันก็อารมณ์ประมาณแบบอาวุธในเกม Team Fortress นะครับประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นนะครับ ถ้าให้พูดถึง gameplay นะครับก็คือเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่ซอมบี้สู้กับทหารนโปเลียน และแน่นอนว่าทหารในยุคนั้นครับอาวุธแม่งกากมากนะครับเป็นปืนคาบศิลาเคยยิงนัดหนึ่งชักเป็นชั่วโมงนะครับแบบยิงได้แค่นัดเดียวอ่ะ คือเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่สู้ยากมากนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้อาวุธระยะประชิดน่าจะดีกว่าคือมันฆ่าได้ไวกว่านะครับแต่ว่าซอมบี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นซอมบี้ตัวสำคัญนะครับเอาปืนยิงก็ได้นะครับน่าจะดีนะครับ ในส่วนของเกมเนี้ยนะครับซอมบี้เกมนี้จะค่อนข้างต่างจากหลายๆเกมครับคือซอมบี้ในเกมทั่วไปตบจนกว่าเราจะตายนะครับก็คือจนกว่าเราจะเลือดหมดแต่ซอมบี้เกมนี้แม่งจับด้วยนะครับคือถ้ามันจับนะครับเราไม่สามารถตอบโต้ได้เลยนะครับต้องรอให้เพื่อนมาช่วยเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนช่วยไม่ทันก็คือโดนรุมกัดจนตายนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งซอมบี้นะมันสามารถจับได้หลายตัวนะครับอาจจะจับได้ตัวเดียวก็ได้ถ้าจับตัวเดียวนะครับเราสามารถพอดิ้นหลุดได้อยู่นะแต่ถ้ามันจับสองตัวขึ้นไปนะครับคือเราดิ้นหลุดไม่ได้แล้วต้องรอเพื่อนช่วยอย่างเดียวเช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถช่วยเพื่อนที่ถูกจับได้ แล้วจากนี้นะมันยังมีซอมบี้ที่วิ่งได้ด้วยครับซึ่งซอมบี้วิ่งนะมันจะไม่จับธรรมดามันจะตะครุบเลยครับก็คือเราจะล้มลงไปเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนช่วยไม่ทันนะครับเราก็ตายทันทีเลยนะครับซอมบี้ประเภทนี้ครับจะกัดเราตายเร็วกว่าซอมบี้ที่มันกัดยืนกัดมากกว่านะครับ นอกจากนี้นะครับตัวเกมนะครับ จะมีการติดเชื้อด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะติดเชื้อมากๆนะครับก็คือโดนซอมบี้กัดมากๆนะครับเราจะติดเชื้อนะครับ โดยที่ตัวเราจะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเป็นเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นไม่สิเป็นสีเทานะครับ นอกจากนี้นะครับตัวของเรานะครับยังจะเริ่มมีเสียงแปลกขึ้นมาครับหน้าจอจะเริ่มซ่าๆนะครับก็คือหน้าจอเริ่มสีแดงยิ่งขึ้นและเริ่มมีเสียงกระซิบนะครับ ซึ่งเราเมื่อเราผ่านไประยะหนึ่งนะครับเราก็จะกลายร่างกลายเป็นซอมบี้นั่นเองนะครับ ต้องพูดเลยว่าเกมนี้นะครับต้องเน้นความสามัคคีจริงๆถ้าไม่มีความสามัคคีนะคือรับประกันยังไงก็ตายแล้วครับ ก็พูดถึง gameplay แล้วก็ส่วนต่างๆของตัวเกมไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ผมมาพูดถึงรายละเอียดในเกมนี้บ้างดีกว่า คุณสามารถปรับตั้งค่าอะไรต่างๆก็ได้ ตั้งค่าศพซอมบี้ ตั้งค่าความ ragdoll ของพวกมัน ตั้งค่าว่าให้มันมีเลือดได้หรือไม่ก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเปิดทุกอย่างจนสุดนะครับ มันจะเหมือนกับคนดูหนังเรื่องหนึ่งเลยครับ รวมถึงเปิดกราฟิกนะ เพราะว่ากราฟิกเกมนี้แม่งสวยมากนะครับ คือมันแบบ มันสวยกว่าเกม Steam นะ มันสวยกว่าเกมใน Steam บางเกมนะพูดตรงๆเลย แบบสุดยอดอะผมนับถือคนทำเกมนี้เลย นอกจากนี้ตัวเกมครับมันยังมี เอ่อ มันยังมีรายละเอียดที่ดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของกระสุนนะครับการ reload หรือว่าซอมบี้ครับที่มันสามารถเจ็บได้นะครับ ก็คือแบบมีลักษณะการบาดแผลร่างกายตามตัวนะครับ คือยิงแขนแขนกหลุดยิงหัวหัวระเบิดอะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างสมจริงครับทำมาได้ดีเลยนะครับ ในส่วนที่เจ๋งอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือเกมนี้นะครับมี voice line ด้วยนะครับ มีเสียงพากย์นะครับ เราสามารถกดเสียงเพื่อเป็นการพูดคุยกับพูดคุยเป็นการแบบบอกสัญญาณให้กับเพื่อนพ้องกับพวกได้ครับแบบว่าเป็นทั้งขอความช่วยเหลือ บอกว่ามีซอมบี้อะไรโผล่มาบ้าง ขอเรียกคลาสต่างๆนะครับเรียกเช่นเรียกหมอให้มาฮิวให้หน่อย เรียกบาทหลวงให้มารักษาให้หน่อยประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ตัวเกมจะมีการแต่งตัวด้วยนะครับ cosmetic ของตัวเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง cosmetic ที่ได้จากการฟรีๆนะครับได้มาฟรีๆหรือ cosmetic ที่ต้องซื้อนะครับด้วย Robux นะครับหรือว่า cosmetic ครับที่คุณจะสามารถปลดล็อกได้ผ่านการทำ badge นะครับต่างๆตัวเกมนะครับ ตัวเกมนี้ยังมี badge ต่างๆให้คุณนะครับสามารถไปล่าได้ด้วยนะครับ ซึ่ง badge ในเกมนี้พูดเลยว่า <laughs> มันทำมายากพอสมควรเลยนะ บาง badge นี่ก็แบบทำง่ายนะครับก็คือแค่ตายครับ บาง badge คือแค่ตายก็ได้มาแล้วนะแต่บาง badge ก็คือแบบต้องเล่นในผ่านบ้างต้องทำนู่นนี่ในบางบ้านต้องทำแบบผ่านจนกว่าจะ wave สามสิบห้าของ Endless บ้างซึ่งแม่งยากที่หายเลยครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ว่างจริงก็อย่าทำเลยดีกว่านะครับ โดยทั้งหมดของตัวเกม Guts and Blackpowder นะ ผมกล้ายืนยันเลยว่า แม่งเป็นเกมที่ดีมากๆใน Roblox ผมให้ top five ในเกมผมเลยในใจผมเลยอะ ผมให้อันดับสองอะอันดับหนึ่งกูพีระเชสนะครับ คือเกมนี้แม่งเป็นเกมที่แบบสนุกมาก คือระบบในเกมนี้มันทำมาดีเกิน Roblox จริงๆเว้ยคือถ้าพูดถึง Roblox นะครับเกมซอมบี้ส่วนมากก็คือแบบยิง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 ฆ่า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 อัปเกรดอัปเกรดแล้วก็เอาปืนใหม่มาแค่นั้นนะแต่เกมนี้แม่งแบบ มัน beyond อะมันทำมาดีแบบสุดๆเลยนะผมก็อยากแนะนำให้คนหลายคนเนี่ยเข้าใจเกมนี้นะครับอยากลอง ให้ทุกคนได้มาลองเล่นดูนะครับ เกมนี้เป็นเกมหนึ่งในเกมที่คนไทยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ก็นั่นแหละครับ เกมดีนะครับยังไงผมก็ คือผมจะทำคลิปกับเกมดีทุกเกมอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของผมนะครับ Goodbye ครับ เออ นี่คือจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงครึ่งของเกมด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเกมนี้มันยังมีโหมด private ก็คือโหมด private server นะครับ ซึ่งคุณสามารถใช้คำสั่งต่างๆในเกมเสกอาวุธเสกของเสกซอมบี้หรือว่าเล่นโหมดพิเศษในเกมนี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ลองให้ผมลองทำดูนะครับ ก็บอกมาได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ bye bye ครับ bye bye จริงแล้วรอบนี้ มาเพื่อนเดี๋ยวช่วยเอง ไอ้นี่ฟันแม่งรีดฟันแม่งเออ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 เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยซอมบี้หมุนอะไรวะเฮ้ยอ๋อหายไปแล้วอะไรวะ
Britannia, they expected great news from our fleet, commanded by Lord Nelson, the French for to meet. We fought on the deep, we cannoned on the main, in the Battle of Trafalgar, where Nelson was slain. He was as brave commander as sailed the ocean wide. He made the French to tremble with his terrible broadsides. One hundred fights he'd been in, and never once was beat. Though he'd one arm and one eye, no power could him defeat. This bold undaunted hero on the quarterdeck he stood. You would admire his actions with the decks awash with blood. Then aloft high in the rigging, a Frenchman fired a ball, and that was the cause of our great Lord Nelson's fall. He says unto his captain, how does the battle go? I hear our big guns rattle, though death is near, I know. Eighteen we have captured, our men they are on board, and we'll blow the French from the ocean, my lord.
Come all you bold Britons, let the bottle go round, for Nelson was loyal and true to the crown. Here's a health to all seamen that speak of him good. God bless our King and the great Lord Collingwood. But mourn, England, mourn, mourn and complain for the loss of Lord Nelson, who fought on the main. Mourn, England, mourn, mourn and complain for the loss of Lord Nelson, who fought on the main.